ใบละ 10,000 บาท เจอแล้วห้ามใช้เด็ดขาด รับซื้อแบงค์20 บาทรัชกาลที่ 10 ด้านหลังเป็นรูปนางฟ้าแบบนี้จ่ายสดทันทีใบละ 10,000 บาท ใครมีแบงค์20 บาทแบบนี้ ห้ามดูห้ามใช้ก่อนได้ดูนะครับ พี่แบบนี้ขายได้นะจ๊ะใบละ 10,000 จ้าดูให้จบครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้บริการยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ
เบนซ์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ
ทางช่องทางนี้นะครับ ช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ครับพบเจอกับธนบัตร 20 บาทครับรัชกาลที่ 10 เป็นธนบัตร 20 บาทรุ่นใหม่ครับและเป็นข้อมูลใหม่ล่าสุดที่เราพบเจอครับแบงค์20 รุ่นนี้และนำมาขายได้ใบละ 10,000 บาท มีหลายคนพบเจอแล้วนะครับ คุณดูให้ดีนะครับ ก่อนคุณจะหยิบธนบัตร 20 บาทแบบนี้ออกไปใช้ ดูให้ดี สังเกตให้ดีครับว่าแบงค์20 บาทที่อยู่ในมือของเราเป็น 20 บาทรุ่นไหนครับ หากคุณมีแบงค์20 บาทรุ่นนี้ใบละหมื่นนะครับ FC ท่านใดนะครับ มีปุ๊บแล้วอยากจะขายนะครับ คุณสามารถติดต่อผมมาได้ ใบละหมื่นฟังไม่ผิดครับ ใบละ 10,000 บาท คือแบงค์20 บาทแบบนี้นะครับ เป็นสภาพใหม่ๆ คุณฟังผมนะ สภาพใหม่ๆ ผมรับซื้อใบละหมื่นหากเป็นสภาพเก่าๆ ผมรับซื้อใบละ 2,000 ครับ บางคนมีแบงค์20 อยู่ในกระเป๋าแต่ เจอของดีครับ แต่ไม่รู้ว่าจะนำไปขายใครพี่จ๋าฟังนะ หากคุณเจอของแบบนี้นะครับ แล้วพี่ๆอยากจะขายนะครับ คุณสามารถ add ไลน์ ID นะครับ ตามหน้าจอนะครับ โอ้ตรงนี้ add ไลน์บ้าง คุณสามารถนะครับ add ไลน์ ID นี่ตรงหน้าผมนี่นะครับ ตามหน้าจอนะครับ ส่งรูปของคุณนะครับ มาประเมินราคานะครับ ประเมินราคาฟรีทุกชิ้นนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวขอบพระคุณครับอ่ะพี่จ๋าใครมีแบงค์20 บาทรุ่นนี้ครับ รบกวนกดเลข1แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ ใหม่ๆใบละหมื่นครับ ข้อมูลใหม่ล่าสุดครับ นะครับ ใครมีแบบนี้ติดต่อมาครับพี่จ๋าอย่าลืมนะ FC ท่านใดที่ดูเราอยู่นะครับ แล้วที่บ้าน คุณมีของอยากจะขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่าไปเลื่อนกล้องมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่านะครับ เหรียญเก่านะครับ เครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามพระเครื่องพระบูชา หากคุณมีแล้วคุณอยากจะขายคุณ add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับ ส่งรูปของคุณมาประเมินราคาได้เลยครับ มีราคาเราจะรีบตอบกลับ มีราคาเราจะรีบตอบกลับทันทีครับ ใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยไม่มีใครมีเลยเหรอ แบงค์20 บาท แบบนี้ไม่มีใครมีเลยเหรอครับ FC ท่านใดที่ดูอยู่ก็ดูกันเอาเองแล้วกันนะครับ ไปครับ สวัสดีพี่รัชพงศ์ครับ สวัสดีพี่สิริภพหนุ่มครับ การที่ผมบอกพี่ๆว่าแบงค์20 บาทรุ่นนี้นะครับ เป็นธนบัตร 20 บาทรุ่นใหม่และสามารถขายได้ ใครที่ดูอยู่นะครับ มีแบงค์20 บาทรุ่นนี้หยิบขึ้นมาเปรียบเทียบครับ พอคุณพลิกหลังครับ คุณจะเห็นรูปนางฟ้า ปรากฏอยู่บนธนบัตรรุ่นนี้เห็นไหมครับ ใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วครับแล้วกดหัวใจรัวๆเด้งๆให้ผมหน่อย
นะครับพี่ๆท่านใดนะครับ เห็นแล้วกดหัวใจรัวๆแล้วกดฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ครับ นะครับพี่ๆจ๋าเห็นป่ะ20 บาทแบบนี้นะครับเมื่อพี่ๆลองสังเกตดูจุดสังเกตความแพงมันไม่ได้ยากครับและธนบัตร20 บาทใบนี้เวลาพบเจอทีละเยอะๆเนื่องจาก จำนวนการผลิตของธนบัตรรุ่นนี้ครับมันเยอะมากมันกระจัดกระจายออกมาสู่มือประชาชนบางท่านครับมีแบงค์20 บาทรุ่นนี้อยู่ เอาไปใช้ในราคา20 บาทบางคนตกใจครับ ผมบอกเลยนะครับพอมาเจอราคาที่ร้านแบงค์เข็มเพชรบางคนตกใจครับ สวัสดีพี่ชัยสิทธิ์ตันสุวรรณครับ สวัสดีครับอ่ะพี่ๆจ๋าดูนะเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมานะครับแล้วลองดูครับเห็นไหมมีใครเห็นนางฟ้าปรากฏอยู่บนหลังธนบัตรไหมครับ มีใครเห็นนางฟ้าปรากฏอยู่บนหลังธนบัตรไหมครับ สวัสดีพี่บุบอลครับสวัสดีครับเมื่อทุกคนหยิบขึ้นมานะครับแล้วพี่ๆลองดูจุดนี้20 บาทรัชกาลที่10ที่เป็นแบบพลาสติกโพลิเมอร์ครับไม่ใช่แบบกระดาษย้ำพบเจอได้เยอะในแบงค์พลาสติกโพลิเมอร์ครับแล้วพี่ฟังนะธนบัตรที่ทุกท่านจะเห็นเนี่ยพี่ๆไม่ต้องเล็ง คำว่าไม่ต้องเล็งคืออะไรเห็นปุ๊บรู้เลยว่าขายได้ นะครับเห็นปุ๊บรู้เลยว่าขายได้ FC ท่านใดนะครับอยากจะส่งรูปประเมินราคาส่งทางไหนลูก
นี่นะครับ add ไลน์ตามหน้าจอเลยนะครับ ส่งรูปของคุณนะครับ มาประเมินราคานะครับ ประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ประเมินราคาฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวแม้แต่สลึงเดียวครับใครที่ดูอยู่ก็ติดต่อมาครับขอบพระคุณครับไปพี่จ๋ามีคนอยากได้ใบคัมภีร์เงินล้านไหมครับ มีคนอยากได้ใบคัมภีร์เงินล้านไปไว้ดูเปรียบเทียบกับธนบัตรที่บ้านไหมครับแบงค์พันแบบนี้ครับใบละ500,000ครับ20 บาทใบละ200,000แบงค์ร้อยใบละ50,000แบงค์ยี่แบงค์10ใบละ200,000ครับใครอยากได้ใบนี้ไหมครับ ใครอยากได้ใบนี้ครับเพียงบอกจังหวัดที่ท่านอยู่พิมพ์จังหวัดที่ท่านอยู่แล้วกดแชร์ครับยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะเดี๋ยวแจก100รางวัลแล้วกันครับ100แชร์แจกเลยนะครับใครอยากได้ใบคัมภีร์เงินล้านนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวอยากได้ทำไงนะลูก
เพียงบอกจังหวัดที่ท่านอยู่นะครับ แล้วกดแชร์ ยิ่งแชร์เยอะ ยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะครับ
อย่างเช่นเบนซ์อยู่สุพรรณ
ใช่ครับ
แบงค์กรุงเทพเอกเชียงใหม่ไก่ขอนแก่นใครอยากได้พิมพ์มาบอกครับขอบพระคุณครับไปพี่นะครับสวัสดีครับพี่จ๋าก่อนเราจะไปดูนี่ผมมีอันนี้มาให้พี่ๆดู อันเนี้ยเพิ่งซื้อมาเมื่อวาน2เหรียญนี้ครับซื้อน้องที่เป็นเด็กนักเรียนมาสวัสดีพี่สุพัฒน์หมื่นภักดีจากมหาสารคามครับ เหรียญบาท2เหรียญนี้ซื้อน้องท่านหนึ่งนะครับเป็น FC ของผมนะครับเดินทางมาจากนะครับจังหวัดกรุงเทพและได้นำเหรียญบาท2เหรียญนี้ครับเขาบอกว่าไงรู้ป่ะผมอะ ศึกษาพี่แบงค์มา4ปีแล้วตั้งแต่ผมยังอยู่ประถมอยู่เลยตอนนี้ผมอยู่ม.3 ครับ อยากจะเก่งเหมือนพี่แบงค์ครับคุณพ่อคุณแม่เขาบอกว่าลองเอาเหรียญน่ะที่บ้านน่ะที่เก็บตามพี่แบงค์อ่ะลองไปขายพี่แบงค์สักทีดูซิมันจะเป็นยังไง น้องเขาเลยเอา2เหรียญนี้มา เขาบอกว่า2เหรียญเนี้ยไปบอกเพื่อนว่าเหรียญบาท2เหรียญนี้จะขายได้500บาทเพื่อนๆไม่เชื่อ ฟังนะครับเหรียญบาท2เหรียญนี้ไปบอกเพื่อนๆว่าขายได้500บาทเพื่อนๆไม่เชื่อครับเขาเลยส่งรูปมายืนยันครับว่าขายได้จริงครับพี่ใครเห็นปีพศบนเหรียญบ้าง สวัสดีพี่โอติครับ
สวัสดีนะครับ
ใครเห็นปีพศบนเหรียญบาท2เหรียญนี้บ้างครับ ปีอะไรครับ เนี่ยพี่ๆดูนะนี่คือจุดสังเกตเบื้องต้นครับขอไลค์รัวๆด้วยครับ มีคนอยากได้ถึง10คนไหมเดี๋ยวดูก่อนนะ หากอยากได้แค่นี้ผมแจกเลยนะครับ หากอยากได้แค่นี้ผมแจกเลยนะมีคนพิมพ์บอกแค่นี้ใช่ไหมครับ นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีพี่เจริญจากสุราษฎร์นะครับพี่โอตินะครับสวัสดีพี่ทองผาดจากขอนแก่นครับเห็นไหมครับเหรียญ1บาทเหรียญนี้ครับถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพศ 2529 ครับและ2เหรียญนี้ ดูนะพี่2เหรียญนี้นะครับมีลักษณะที่มันคล้ายกันครับคือปีพศเดียวกันพี่เห็นไหม สวัสดีพี่ไก่ครับ สวัสดีพี่ไก่ครับสวัสดีครับสัวัสดีครับพี่เห็นไหม2เหรียญเนี้ยปีพศเดียวกันอีกเหรียญหนึ่งปีอะไรครับ
สวัสดีคร บ
พี่ๆรู้ไหมน้องเขาบอกว่าผมเนี่ยศึกษามาแล้ว2เหรียญนี้ราคาแตกต่างกันพี่แบงค์นี่เป็นไง FC ของเราต้องแบบนี้ครับ คือปี29เหมือนกันนะครับแล้วพี่ๆดูนะครับเหรียญบาททั้ง2เหรียญนี้ครับมันมีจุดแตกต่าง มันมีจุดสังเกตความแพง อยู่ในเหรียญครับ มีใครตาดีพิมพ์บอกผมหน่อยได้ไหมครับว่าเหรียญ2เหรียญนี้มันแตกต่างกันอย่างไรครับ ใครเห็นความแตกต่างพิมพ์บอกผมหน่อยครับเดี๋ยว30วิไปเลยครับพี่จ๋าอย่าลืมนะ FC ท่านใดนะครับอยากจะได้ใบคัมภีร์เงินล้าน แบบนี้นะครับไปไว้ดูไปไว้เปรียบเทียบธนบัตรที่บ้านของคุณ คุณฟังผมนะครับเนี่ยแบบเนี้ยใบละ 2,000 ถึงใบละ 5,000 แบบเนี้ยใบละ 1,000 แบบเนี้ยใบละ 3,000 70 บาทใบละ 3,000 แบงค์ร้อยใบละ 50,000 นี่พี่จ๋าใครอยากได้ใบคัมภีร์เงินล้านนะครับเพียงบอกจังหวัดที่ท่านอยู่นะครับและเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่แอดมินทักไปนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับใครเก็บเงินคือ
มิจฉาชีพนะครับ
ใครเรียกเก็บเงินคุณค่าประเมินราคาค่าใบรับรองคือมิจฉาชีพขอบพระคุณครับนี่พี่สุพัฒน์หมื่นภักดีขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีพี่อ้อยครับสวัสดีพี่พารากรครับสวัสดีน้องธีรพลครับสวัสดีพี่โกโก้นะครับสวัสดีพี่คเชนครับสวัสดีครับอ่ะพี่จ๋าดูนะเมื่อพี่ๆหยิบเหรียญ1 บาท ทั้งสองเหรียญนี้ขึ้นมาแล้วพี่ๆดูครับจุดสังเกตความแพงครับผมวางแบบนี้ดีกว่า ปีเดียวกันนะ ปีเดียวกันนะแต่เหรียญบาทเหรียญนี้มันมีอยู่2บล็อกครับ แชร์ยังใครที่พิมพ์บอกจังหวัดมาแชร์ด้วยนะไม่แชร์ฟรีเลยนะครับไม่แชร์อดนะครับไม่แชร์อดนะครับสวัสดีพี่ชอบครับ สวัสดีพี่ชอบครับสวัสดีพี่บุญชอบครับสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีพี่ชายที่แสนดีของน้องครับพี่บุญชอบทีละ
สวัสดีครับ
ปัญญาธรรมครับขอบพระคุณครับสวัสดีพี่ยอดชายครับอ่ะพี่จ๋าดูนะ นี่เห็นป่ะมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลย ขอบพระคุณครับแล้วพี่ๆดูครับนี่คือเหรียญบาทครับเมื่อคุณหยิบขึ้นมาครับแล้วเป็นปีพศนี้อ่ะคุณดูนะ2529นะครับปีเดียวกันคุณเห็นไหมปีเดียวกันนะคุณเห็นไหมแต่เหรียญบาทรุ่นนี้มันมีอยู่2บล็อกครับ ชัดไหมครับ ใครเห็นหลังคาวัด บ้าง นี่เห็นตรงไหนตรงนี้อ่ะพี่ๆดูนะใครเห็นหลังคาวัดบ้างครับ นี่ตรงนี้ พี่เบนดูไว้นะลูกนี่เห็นป่ะ ใครเห็นบ้างเหรียญบนเขาเรียกว่าหลังคายาวหรือว่าช่อฟ้ายาวครับเหรียญขวามือ เขาเรียกว่าหลังคาสั้นหรือว่าช่อฟ้าสั้นครับชัดเจนไหมครับเห็นไหมครับใครเห็นพิมพ์เห็นให้ผมหน่อยครับ นะครับขอบพระคุณครับเมื่อพี่ๆนะครับหยิบขึ้นมานะครับแล้วลองดูนะครับว่าช่อฟ้าเป็นช่อฟ้ายาวหรือช่อฟ้าสั้นช่อฟ้าสั้นแบบนี้นะครับ FC ท่านใดอยากจะขายนะครับช่อฟ้ายาวนะผมแจ้งราคาให้เลยนะครับสวยๆอันละ 1,000 แต่ต้องสวยนะครับไม่สวยเหลืออันนึง200-300นะช่อฟ้ายาวนะครับสวยๆอันละ500ครับนะครับใครที่มีเหรียญบาทแบบนี้นะครับแล้วพี่ๆอยากจะขายพี่ๆติดต่อน้องมานะครับแอดไลน์ ID ตามหน้าจอครับส่งรูปมาประเมินราคาครับหรือถ้าเกิดท่านใดครับอยากจะเดินทางมาที่ร้านครับ
ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทย สาขาสี่ย่านนะครับ
แผนที่ตามหน้าจอครับใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ครับ ใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ครับบ้านใดที่มีพระเครื่องบ้านใดที่มีพระเหรียญสวัสดีอาจารย์เชิดครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีคร
สัวัสดีครับสวัสดีครับท่านใดที่มีพระเครื่องนะครับนี่พี่จ๋ามีพระแบบนี้นะครับผมยินดีรับเช่านี่พญาเต่าเรือน
บ
นะครับเช่าเกือบจะทุกวันนะครับมี FC นำพญาเต่าเรือนแบบนี้มาแบ่งให้ผมเช่านะครับบอกเลยนะครับแบงค์ยินดีรับเช่าองค์ละหลักพันยันองค์หนึ่งหลายๆหมื่นนะครับรับเช่าเกือบทุกรุ่นนะครับบ้านใดที่มีพญาเต่าเรือนแบบนี้หรือว่าจะมีพระเครื่องนะครับพระเนื้อดินนะครับพระเก่าพระใหม่พระกุพระกล่องนะครับเรารับหมดเลยนะครับพระเก่าพระใหม่พระกุพระกล่องนะครับเรารับหมดเลยคุณสามารถนำพระของคุณนะครับมารับเงินสดได้เนี่ยแบบนี้พระกล่องผมก็รับนะมีราคานะครับองค์หนึ่งหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับมีราคานะครับองค์หนึ่งหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนี่อันเนี้ยสีแดงเขาเรียกว่าพระคำหมากสีขาวเขาเรียกว่าพระคำข้าวครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุงครับบางบ้านมีพระแบบนี้เยอะ มีเป็นพันๆองค์ครับเนื่องจากพระแบบนี้ครับสมัยก่อนบูชาองค์หนึ่ง10 บาท20 บาท50 บาทบางบ้านมีเป็นร้อยๆองค์ครับใครที่ดูอยู่นะครับแล้วคุณมีแบบนี้แล้วคุณอยากจะขายคุณติดต่อเรามาครับนี่พี่จ๋าเดินทางมาที่ร้านครับพระเครื่องบางองค์มีมูลค่ามากกว่าที่พี่ๆคิดนี่เหรียญอย่างเหรียญเสมาแบบเนี้ยผมก็เพิ่งเช่ามานะมีราคาแต่หลักพันยันองค์หนึ่งหลายๆหมื่นนะครับมีราคาตั้งแต่องค์หนึ่งหลักพันยันองค์หนึ่งหลายๆหมื่นบาทใครที่ดูอยู่นะครับมีแบบนี้อยากจะขายติดต่อมาครับขอบพระคุณครับเดินทางมาเลยครับ
นะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทย สาขาสี่ย่านนะครับ
ตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านครับพี่จ๋าขอคนละ1แชร์ครับ เดี๋ยวจะไปแล้วใครแชร์แล้วใครอยากได้ใบคัมภีร์นะครับที่พิมพ์จังหวัดมาขอ1แชร์นะครับหากท่านไม่แชร์ ไม่ได้นะครับหากท่านไม่แชร์ไม่ได้นะครับขอบพระคุณครับใครอยากได้จัดไปครับเดี๋ยวรอเลยครับขอบพระคุณครับธนบัตร20 บาทรัชกาลที่10เมื่อพี่ๆหยิบธนบัตรแบบนี้ขึ้นมาครับแล้วจุดสังเกตความแพง เป็นแบบที่ผมตามหา เอามาขายเราได้ใหม่ๆใบละหมื่น ย้ำนะครับเอามาขายเราได้ใหม่ๆใบละหมื่นธนบัตรที่เราตามหาเป็นธนบัตรที่หาโคตรยาก บอกเลย หาโคตรยากเหมือนอย่างเช่นธนบัตรแบบนี้เนี่ยพี่ดูดิเนี่ย20 บาทแบบเนี้ย เนี่ยพี่เห็นป่ะอย่างที่ผมบอกสมัยก่อนใบละหมื่นตอนนี้ราคาพบเจอเยอะลงเหลือใบละ 1,000 ครับ สมัยก่อนใบละหมื่น นี่20 บาทรุ่นเนี้ย พอเจอเยอะเหลือใบละ 1,000 ครับอันนี้ให้พี่ๆดูที่ตัวเลขครับดูนะครับตัวเลขนะครับ3ตัวหน้านะครับ764เห็นไหม เห็นไหมอันนี้764แล้วฝั่งนี้เลขอะไรครับ ฝั่งนี้หมายเลขอะไรครับฝั่งนี้764ฝั่งนี้หมายเลขอะไรครับ ดูดีๆอย่าเพิ่งทึกทักนะเพราะอย่างที่บอกนะครับว่าธนบัตรเนี่ยเวลาเราพบเจอพี่จ๋าดูนี่อ่ะผมให้ดู มาทีเป็นแหนบๆมาทีเป็นตั้งๆแบบนี้ครับ พี่ดูดินี่แบงค์10มาทีละเยอะๆแบบนี้นะครับบ้านใดที่มีแบงค์เยอะๆนะครับมีธนบัตรเยอะๆผมรับซื้อนะครับเป็นปึกเป็นแหนบเป็นใบเรารับหมดเลยเนี่ยพี่ดูเด็กแบงค์20แบบเนี้ยแหนบ สวยๆเรียงเบอร์นะครับแหนบ10,000กว่าบาทนะครับสวยๆเรียงเบอร์แบบนี้แหนบละ10,000กว่าบาทบ้านใดนะครับที่ดูอยู่นะครับแล้วมีธนบัตรนะครับจำนวนเยอะๆคุณดูให้ดีนะครับคุณจงดูให้ดีเพราะว่าธนบัตรที่อยู่ในมือเราเนี่ยมันสามารถแปรเปลี่ยนเป็นเงินอย่านำไปเข้าธนาคารนะครับบ้านใดที่ดูอยู่นะครับแล้วมีแบบนี้ทำไงนะลูก
ส่งรูปมาได้นะครับ ประเมินราคาฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับ
ใครเรียกเก็บเงินคุณคือ
มิจฉาชีพครับ
ใครเรียกเก็บเงินคุณคือมิจฉาชีพครับแล้วบอกเลยนะว่าผมมีเยอะ นะครับวันวันหนึ่งเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยซื้อ FC เนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับใครที่ดูอยู่นะครับขอให้พี่ๆจงสังเกตนะครับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านอาจจะอยู่ข้างๆตัวคุณเนี่ยเลขสวยแบบนี้ผมก็ซื้อนะครับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านอาจจะอยู่ข้างๆตัวคุณครับไปครับขอบพระคุณครับนี่แบงค์แหนบอ่ะพี่เบนซ์ถือดิถือ นี่ดูนี่พี่ไม่ได้มีแค่นี้อันเนี้ยออเดิร์ฟ อันเนี้ยออเดิร์ฟ มีเยอะมีเยอะบอสแบงค์มาเองนี่ดูดิคนอื่นโชว์แบงค์พันเราโชว์แบงค์10บอสแบงค์มาเอง พี่จ๋าใครดูอยู่เนี่ย มีแบงค์เป็นแหนบๆแบบนี้ติดต่อมาครับเราไม่ได้อวดรวยนะครับเราคือบอสแบงค์ครับ ขอบพระคุณครับนี่วางไว้ถือไว้แบบนี้แหละ ดูนะครับเมื่อพี่ๆหยิบธนบัตร20 บาทที่อยู่ในมือของคุณขึ้นมาดูครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อย่าลืมนะใครที่ดูอยู่นะครับแล้วมีแบบนี้ติดต่อมาครับพี่ดูนี่20 บาท นะครับรัชกาลที่10โพลิเมอร์พลาสติก ใครเคยใช้กดเลข9ให้ผมหน่อยครับ
พี่ๆท่านใดเคยใช้นะครับ กดเลข9นะครับ
กดเลข9แล้วกดหัวใจรัวๆครับอย่าลืมนะ FC ท่านใดนะครับอยากได้ใบคัมภีร์เงินล้านนะครับต้องแชร์นะครับหากคุณไม่แชร์ระบบจะไม่ดูดคุณจะไม่ได้จะโดนตัดสิทธิ์ทันทีนะครับขอบพระคุณครับไป ดูครับขอไลค์รัวๆคนละ5ทีครับ
นะฮะ
ขอไลค์รัวๆคนละ5ทีครับใครเคยใช้กดเลข9ให้ผมหน่อยครับ พี่บางคนเนี่ยอันเนี้ย สภาพเก่าผมเพิ่งซื้อเพื่อนๆพี่ๆมาใบละ 3,000 พี่ๆลองดูครับว่าธนบัตรแบบนี้มันแปลกไงผมบอกเลยนะ โคตรแปลก ดูเลยครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ชอบนะครับ ขอบพระคุณพี่ชอบมากๆนะครับ ขอบพระคุณพี่ชายของน้องนะครับ สวัสดีครับดูครับ ธนบัตรที่มันขายได้มันจะต้องเป็นธนบัตรแบบนี้ครับ ไม่ใช่ทุกใบจะขายได้เหมือนอย่างเช่นธนบัตร20 บาทที่มันเป็นเลขผิดไงหากเป็นเลขแบบธรรมดามันก็ยังจะขายไม่ได้ และคุณดูครับนี่คือธนบัตร20 บาทรัชกาลที่10ครับพี่ธนบัตรแบบนี้นะครับ หากคุณพบเจอนะ คุณอย่านำไปใช้นะครับ คุณเห็นรอยพับอันนี้ไหม คุณเห็นรอยพับอันนี้ไหมครับ เจ้าของเก่าเนี่ยนำไปใช้ เห็นไหมฮะเจ้าของเก่านำไปใช้ด้วยความคิดว่านำธนบัตรไปพับหลังแบบนี้และนำไปใช้เพื่อจะนำไปใช้ในราคา20 บาท บางคนครับเงิน20 บาทสำหรับคนหลายๆ คนเนี่ยมีค่ามากมายสำหรับผมนะครับ เงิน20เนี่ยสามารถซื้อข้าวกินได้ เงิน20สามารถให้ลูกไปโรงเรียนได้ครับแต่ถึงมันจะไม่เยอะแต่ถ้า20 บาทที่อยู่ในมือคุณและมันแปรเปลี่ยนเป็นใบละ 10,000 ครับ จาก20 บาทเนี่ยเป็นที่น่าดีใจครับพี่ท่านนี้เขาบอกว่าไงรู้ว่า20 บาทหากแลกได้300เขาก็ดีใจแล้ว ผมซื้อเขามาเก่าๆแบบนี้ใบละ 3,000 บาท นะครับเลยประกาศตามหาครับว่าใครมีแบงค์20 บาทรุ่นนี้สภาพใหม่ๆย้ำนะครับสภาพใหม่ๆแล้วเป็นการตัดผลิตที่ผิดพลาดแบบนี้ใบละ10,000นะครับ ใบละ 10,000 บาทใครมีนะครับ add ไลน์ ID ตามหน้าจอนะครับส่งรูปมาประเมินราคาแบงค์แปลกแบงค์เก่าแบงค์เลขสวยแบงค์เลขตองเรายินดีรับซื้อครับแต่แบบธรรมดาเรายังไม่รับนะดูให้ดีนะครับเพราะว่าของแบบนี้มันเยอะครับขอบพระคุณพี่ชอบครับสาระความรู้ดีมากนะครับขอบพระคุณครับอย่าลืมนะก่อนคุณจะหยิบธนบัตรก่อนคุณจะหยิบเหรียญออกไปใช้หรือจะหยิบพระเครื่องออกจากบ้านเราเนี่ย คุณลองเช็คดูสักนิดครับเผื่อบางทีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านอาจวางอยู่ข้างๆตัวคุณก็เป็นได้ครับวันนี้ครับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณครับ
เบนซ์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ
ขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ